สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทายดวงของชาวราศีพิจิกค่ะ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นค่อนข้างจะพราวเสน่ห์เลยนะคะ อีกทั้งยังมีดาวพระเกตุเดินจรทับดวงชะตา ซึ่งดาวพระเกตุนั้นถือเป็นดาววิญญาณธาตุ ก็จะช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับชาวราศีพิจิกไปตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายโดยละเอียดกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพิจิกกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีพิจิกนั้นถือเป็นราศีกลางธาตุน้ำนะคะ มีดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัวค่ะ และราศีพิจิกนะคะ ยังถือเป็นภพมรณะของดวงโลกและก็ดวงเมืองอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสงบเยือกเย็น ปรับตัวง่าย เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดี เก็บความลับเก่ง กล้าได้กล้าเสีย กล้าสู้กล้าชน เป็นนักสู้ที่เข้มแข็งอดทน มีความสามารถในการแข่งขันสูง เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ดั่งดาวอังคารค่ะ และมีความลึกลับน่าค้นหาดั่งภพมรณะ ที่หมายถึงความลึกลับซับซ้อน ว่ากันว่าชาวราศีพิจิกนั้น ในตาคมมีเสน่ห์น่าค้นหาราวกับมีเวทมนต์เลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเปี่ยมล้นไปด้วยพลังทางเพศอีกด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกนั้นว่ากันว่ามักเจ้าชู้มีเสน่ห์ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีโลกส่วนตัวสูง มักสนใจในศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ ชอบของเก่าของโบราณ มี sixth sense ดี มีความสามารถในการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ฝันแม่น มีจิตสัมผัสพิเศษ หากเป็นนักพยากรณ์ มักจะมีพรสวรรค์พิเศษในตัวเองค่ะ เรียกว่าทายดวงได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระอังคาร ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ดาววาสนาของชาวราศีพิจิกนั้น ยังคงเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นก็หมายถึงความแข็งแกร่ง ความเติบโต ความเจริญก้าวหน้า อีกทั้งดาวพระอังคารในตำแหน่งนี้ยังได้เกณฑ์ยงยศอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์ยงยศนั้นก็หมายถึงการมีชื่อเสียง การมีบารมี การได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่รอบตัว การได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ หรือว่าการได้รับการแต่งตั้ง รวมไปจนถึงการได้ตำแหน่งพิเศษต่างๆอีกด้วยค่ะ โดยในช่วงปลายเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน โดยเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ ดาวพระอังคารนั้นเดินจรได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์กับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ถือเป็นช่วงบุญนำพาวาสนาส่งเสริมค่ะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้น ในช่วงปลายเดือนไปจนถึงวันสงกรานต์ ท่านจะประเสริฐเลิศกว่าบรรดาญาติ มีอำนาจวาสนาจะหาไหน จะเฟื่องฟูยศถาอาอำไพ แม้ลูกไพร่ก็จะกลับได้เป็นนายคนค่ะ เรียกว่าชาวราศีพิจิกที่ดวงยังไม่ดีในช่วงก่อนนะคะ ช่วงดังกล่าวนี้ละค่ะ ก็จะพลิกฟื้นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยละค่ะ เรามาดูทางด้านการงานบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนั้น เดินจรอยู่ในจุดที่โยกหน้ากับลัคนาราศีเกิดค่ะ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตานะคะ ก็ส่งผลให้การงานของท่านนั้น มีความเติบโตเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือ จะได้รับความชื่นชม และสำหรับบางท่าน อาจหมายถึงการได้รับการโปรโมท หรือได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณอีกด้วยค่ะ และตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวการงานของท่านเดินจรได้ตำแหน่งประค่ะ ซึ่งตำแหน่งประถือเป็นตำแหน่งที่หมดแรงอ่อนกำลังของดวงดาวนะคะ จึงส่งผลให้การงานของท่านอาจมีปัญหาให้ต้องแก้ไขค่ะ แต่ใช่ว่าดาวการงานที่เดินจรได้ตำแหน่งประนี้จะมีแต่ข้อเสียนะคะ ข้อดีของดวงดาวก็คือ งานที่ปรับปรุงแก้ไขของท่านในเดือนนี้ เมื่อปรับปรุงแก้ไขแล้ว อาจจะเกิดผลงานระดับ masterpiece ขึ้นมาได้เลยค่ะ ท่านที่มีโครงการที่ทิ้งร้างไปแล้วเนิ่นนานนะคะ สามารถนำโครงการต่างๆ กลับมาปัดฝุ่น เพื่อนำมาสร้างผลประโยชน์และรายได้ได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่มีสินค้าค้างสต็อก ในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือน ถือเป็นช่วงที่ดีมากๆ ที่ท่านจะนำสินค้าดังกล่าวออกมาจำหน่าย เพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการของท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องเงินเงินทองทองบ้างค่ะ ทางด้านการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นดาวการเงินของท่าน ยังคงเดินเสริฐต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนค่ะ ซึ่งการเดินเสริฐนั้นถือว่าเป็นการเดินเร็วกว่าปกติของดวงดาวนะคะ ก็ส่งผลให้ท่านนั้นมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีค่ะ อีกทั้งในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสบดีเดินจรร่วมกันในจุดที่โยกหน้ากับลัคนาราศีเกิดนะคะ ถือว่าเป็นจุดให้คุณกับดวงชะตาค่ะก็ส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ค่ะโดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีชวดและปีขานนะคะก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่กล่าวมานี่ถือเป็นเด้งแรกในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีพิจิกนะคะทีนี้เรามาดูเด้งที่สองกันบ้างค่ะดาวพระเสาร์นั้นเดินโคจรเป็นสามกับชะตาราศีเกิดของท่านนะคะท่านหลวงวิสารดลุนกรนั้นก็ได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พระเสาร์เป็นสามท่านทายหมายได้เพลิดพรายยศเงินทองก็ถือว่าพระเสาร์นั้นให้คุณกับดวงชะตาในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ เรามาดูเด้งที่สามนะคะพระราหูนั้นเดินจรได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์กับดวงชะตาค่ะซึ่งเกณฑ์นี้นะคะถือเป็นเกณฑ์เพชรเม็ดเอกของชาวราศีพิจิกเลยละค่ะเรียกว่าเกณฑ์พระราหูที่เดินจรได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์นี้สามารถพลิกจากสิ่งที่คว่ำให้กลายเป็นหงายและพลิกจากสิ่งที่โชคร้ายให้กลายเป็นความโชคดีได้เลยสำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นะคะในช่วงที่ดาวพระราหูเดินจรให้องคุณกับดวงชะตาไปจนถึงราวๆประมาณวันที่สามสิบมีนาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรียกว่าประมาณหนึ่งปีเศษๆถัดจากนี้ชาวราศีพิจิกจะตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวได้เรียกว่าชาวราศีพิจิกนั้น Lucky in Love Lucky in Game ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะดาวพระศุกร์นั้นเดินจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์กับดวงชะตานะคะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีเสน่ห์แพรวๆเป็นพิเศษค่ะในเดือนนี้หนุ่มสาวท่านใดได้มาสบตากับท่านเนี่ยเรียกว่าจะหลงไหลได้ปลื้มในตัวท่านอย่างยากที่จะถอนตัวเลยล่ะค่ะ และตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงวันสงกรานต์นะคะเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะดาวประจำตัวของท่านเดินจรร่วมดาวพระราหูคู่พราวเสน่ห์ค่ะส่งผลให้ท่านนั้นกลายเป็นหนุ่มแซบสาวแซบเรียกว่าดวงชะตาในช่วงนี้จะเป็นช่วงพราวเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตอย่างช่วยไม่ได้เลยล่ะค่ะ สำหรับคนโสดนะคะนับจากเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงวันสงกรานต์ดวงชะตาของท่านจะดึงดูดเพศตรงข้ามราวกับเป็นแม่เหล็กเลยล่ะค่ะท่านจะมีโอกาสพบเจอบุคคลที่รูปร่างหน้าตาดีมีมนุษยสัมพันธ์ดีโดยที่อาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนฝูงหรือว่าได้รับการแนะนำจากญาติพี่น้องของท่านนะคะและหากพูดคุยกันแล้วมีเคมีที่ตรงกันท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนรักคู่ครองของท่านที่ดูเหมือนกับทำตัวสังกตายไปสักพักหนึ่งแล้ว ในช่วงนี้เขาหรือเธอนะคะ จะมีภาวะความกระปี้กระเป๋าดูคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เปรียบเสมือนคนรักคู่ครองของท่าน กลับมาเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันกับท่านอีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งคนรักก็อาจจะทำตัวเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ และอาจมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของกิจกรรมการงานกับท่านค่ะ เปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ในเดือนนี้นะคะ ท่านและคนรักคู่ครองจะเบื่อหน่ายการอยู่บ้านแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะออกไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ รวมไปจนถึงการเสาะแสวงหาอาหารดี อาหารอร่อยรับประทานร่วมกันค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวที่จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพพลานามัยกันบ้าง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระเกตุนั้นเดินจรทับดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งดาวพระเกตุนั้นถือเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ จึงส่งผลให้ท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ แต่เนื่องจากดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของท่าน ยังคงเดินจรร่วมดาวมฤตยูคู่อุบัติเหตุค่ะ สำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือท่านที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง เช่นทำงานเกี่ยวข้องกับของแหลมคม เกี่ยวข้องกับความร้อน หรือว่าเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะคะ ท่านก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการประกอบอาชีพการงานอย่าได้ประมาทไปค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระเกตุนั้นถือเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะ เดินโคจรทับดวงชะตาของท่านตลอดทั้งเดือนเลยละค่ะ ก็หมายถึงท่านมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภที่เกิดจากความฝัน เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับเร้นลับที่มองไม่เห็นตลอดทั้งเดือนเลยละค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับกับดาวจรที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุข หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และรวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ